ชูคืออะไร
สวนสัตว์
สวนสัตว์คืออะไร
เอาสวนสัตว์ที่มีแพนด้าแล้วก็มีหมี แล้วก็มีเสือเนี่ย เอาท่องจะฟังจะ listen listen จะฟัง listen เร็วๆพูด talk เร็ว talk talk เร็ว
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยปะเนี่ยเอา อะไรอะบัก บักบักบัก โอ้ย เอาทำไมไม่พูดอ่ะ ดีด็อก ดัก ดักแปลว่าเป็ดเลย ทำไมไม่ talk อ่ะ เร็วป้าช้างกำลัง listen อยู่ เร็วกำลังจะฟังอยู่เนี่ยเร็วๆงั้นเนี่ยเดี๋ยวปู่มารับเด้
แฮม
อืม
เฮ เฮเฮ happy R E N C P E คน E คน
ต้องฝึกไปด้วย เสียงดังๆเสียงดังๆเสียงดังๆมีความมั่นใจหน่อย
L I L L L
เอาพี่ฟูต้องพูดด้วยว่า monkey อะไรอ่ะ
Not and S อืมอืม โอ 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 โอ
โอพุ
ปลาหมึก
P
พี่
P
โอ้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  เสียงดังๆเสียงดัง
ควีนควีนควีน เวอร์เวอร์เวอร์
ล็อกกี้ ล็อกกี้
ๆโอ้เล็กคุณ
ล็อกกี้คืออะไร
ฮะ
คือจรวดล็อก ล็อกเจ็ต
แปลว่าอะไร
ไทเกอร์ ไทเกอร์
ตัวใหญ่บอ tiger
ช้าง อัมเบรล่า อัมเบรล่า
Umbrella
อัมเบล
Umbrella
แมน
Van แปลว่ารถตู้
เวอร์
อู้อู้อู้
ดังเย็น ดังเย็นจังเวอร์
เสียงดังๆด้วย พี่ฟูต้องมั่นใจ ต้องเปล่งเสียงออกมา ป้าช้างฟังอยู่ลูก
ล็อก
เสียงดังๆ พี่ฟูอย่ากลัว พี่ฟูออกเสียงออกมาเลย
Y U U Y U U
เออ เสียงดังหน่อย มั่นใจหน่อยสิป่ะ โอ้ สิบกับ10 บาทอะ
ชูคืออะไร